สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดียามบ่ายครับผม วันนี้พิกัดอยู่ทางบ้านหนองแอกไปแล้วพี่น้อง หนองแอก ตำบลผือ อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย มาหาเลาะทงเลาะทาย่ำช่วงบ่ายพี่น้องเอ้ย ลุงอ้วนก็มาแวะ เลาะทงเลาะทาทางถ้ำไปแล้วเบิ่ง เลาะเบิ่งถ้ำน้ำขึ้นน้ำลงหลายปานใดซะดิ น้ำไม่แต่ขึ้นเพิ่นว่าน้ำขึ้นเร็วเร็วพี่น้องเอ้ย พี่น้องบ้านเขาบ้านน้ำไว้กับช่วงนี่ก็น้ำท่วมหมดแล้ว น้ำท่ามก็ได้ มาเลาะเล่นน้ำเมหนู เมหนูทางบ้านหนองหอย หมู่ 8 ตำบลนาหนัง เราเลี้ยงงัวอยู่ข้างถนนหนทางแหละพี่น้อง รถแล่นวุ่นอยู่นี่ ถนน ข้างถนนใหญ่ แต่ก่อนเราเปิดราคาขายไว้ มีคนซื้อไป เราไปบุญนี่ ฮะ เราไปไล่งัวหน่อย <laughs> ไม่ใช่หนู เราไปไล่งัวหน่อยอยู่ <laughs> ฮะ อ้าว งัวเรามีแต่งัวขาว ยายเราเลี้ยงงัวขาวนี่ งัวเลี้ยงงัวขาวดุบ่ยายนี่
มันเป็น
เนี่ยเจ้าของเราพี่น้องเอ้ยเนี่ย แม่หนู สวัสดีครับแม่หนู สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า มันได้พ่อพันธุ์มัน
เออ
ธรรมดามีไงมันก็เป็นสีนั่น
ว่า ขายแล้วบ่ บักเถิกใหญ่ก็บ่เห็น
ขายเลย
ขายหลายปานใด
เอ้ย ได้ 26,000 อยู่เด้อ
26,000 อยู่บ่ เออ โอ้ คือได้ขายดีแท้วะ
ขายดีจังใด เฮาสิเอา 30 เอาไปมาเขาเจ้าหัวไอ้ลูกพ่อใหญ่หมอมตัวใหญ่เนาะ
โอ้
บัดนี้เห็นมันบ่
โอ้ย ห้อง 30 ได้ 26,000
เออ
เออ ยังขายอยู่ ได้ขายดีอยู่ครับว่าซั่นแหละค่ะ
บ่แม่นหยังดอก คันบ่ค่าตู้แล้วเป็นจังซั่นนี่บ่ขายซ้ำ
โอ้ ค่าตู้หนึ่ง
เออ
บ่อยู่ดีมีแฮง
จังว่ามันบ่มีงัวผู้บัดนี้มันเลยจ่อยน่ะ คันมัน
โอ้
บัดนี้
โอ้ หรือมีแต่งัวขาวตัวน่ะ งัวเจ้าเนาะ
น้อยหนึ่งหั่นก็บ่ทันได้เซานมลูกเขาบี้หั่นเนาะ ไม่
ยังบักเถิกน้อยจักตัวละบาดนี้
เขาอยู่ท่า เอาสองตัวเด้น้อยๆ เด้
ใช่ ตัวใดสิเปิดราคาขายอีกอะ
เอาไล่ขามมาหั่นมัน
<laughs> กันว่าว่าจะขายรถนี่ก็ได้
เดี๋ยวว่าเขาเจ้าให้ 6,000 บ่ขาย
ใส่ อีใส่เด้อเนี่ย แต่โต 6,000
มันห้างหั่นล่ะ
มันไปรีได้ปลา มันบ่อยากออกบ้านแล้ว บ้านมันบ่อยากย้ายบ้านแล้ว พี่น้องเอ้ย แม่ยายหนูเรา อยากขายงัวบักเถิกหน่อยอยู่แต่ว่ามันหลีในป่าไม่อยากออกมา
จะให้น้อย
เฮ้ย ให้แม่ได้อีก
แม่ลูกมันน่ะนะแม่กับลูก
ธรรมดาเราบ่ขายบ่ง่ายเด้อยายนี่ ย้อนว่าผู้หนึ่งมาอยู่ดีมีแห้งแล้วก็เลยปล่อยออก
บัดนี้มื้อนี้หว่านหญ้า10 กิโล
ฮะ
ให้บักซ้ายมาปั่นให้
โอ้ยากับว่านไว้อยู่
เฮาหว่านไว้แล้วบาที่นี่หญ้าอันนั้นหญ้าค้นๆนั่นน่ะผักอีตูหมาน่ะหลายเอามากิน4 มื้อ ผูกไว้นี่พร้อมห้วย
เพิ่น
มื้อที่สี่นี่มันบอกสามอันสี่อันนิดหน่อยซุ่มนั่นเนาะ พูดแล้วลงกินข้าวเจ้าของก็ย่าหัวมันแล้ว ให้มันกินโลดทาน้ำแกงถ่วมเสียดาย
ปีนี้ดำเอาดำพื้นว่านแล้วเขาปีนี้
บ้าน
ว่านอย่างเดียว
เออ
ไม่พูดดำซอย
บ่กล้าใส่ปุ๋ยหน้าทำ
โอ้งัวมันนั่นเป็นเมลูกว่ามันอยาก สวบจังหน่อยเนาะ
อันซุมนี้ก็บ่ถามดอก
ใส่ตัวไหนเพิ่นมีทองมี
แม่นี่ก็บ่ถาม
สิออกไว้มีจักตัวบ่นี่
บ่ท่าน
บ่มี
เอาแม่นั่ง
มีแต่งัวแม่ลูกอ่อน
แม่นั่งนึงไปใส่แล้วนี่ว่ามันละท้องแล้วล่ะ
เออ
ใส่แล้วนี่
แม่งเขาบีว่าหลายปานใดก่อนคือส่งมีทองอ่างลางอยู่
เออนั่นล่ะขายลูกเพิ่นนี่จากเพิ่น
โอ้ขายลูกแล้ว
ลูกมันยังกินนมอยู่บัดนี้มันจ่อยเนาะ
อ๋อ
เลี้ยงมาปังนี่นะ
ก็เลยขายออก
คือขายเพราะมันได้เดือนกว่าๆนี่หว่า ลูก
เฮ้ยบักเถิกน้อยไปหลีทางไหนน้องบ่อยากออกมาเลยพี่น้องเอ้ย
บ่มีตัวแม่หั่น ตัวแม่มันเป็นตัวเถิกมันเบิดแล้ว
<laughs> นะ โอ้กันเป็นตัวเถิกเบิดแล้ว
ตัวแม่ก็ไปขายกินรถได้บาง
เออ
พูนคันไม่มีท้องก็สิแม่นตัวนั้นล่ะตัว
เออ
เถิกลักขายไปเพิ่นก็สิลอยเซิงกันแต่ยาม
เออโอ้มีแต่งัวแม่นางน้อย
เออแต่มัวแม่นั่งกับบัดนี้เถิกน้อยมันสอง
ใช้แม่ไหนอันผู้บังค่าหมูในห้อยเพิ่นมาให้ตัวละ5-6,000
นี่อีขาวน้อยนี่
ฮะ
อีขาวนี่กับลูกนี่
โอ้อัน
ให้7,000ไผจะไปขายได้
เนี่ย เนี่ย
เออ
โอ้เพิ่นได้จักลูกจักนั่นแล้วนี่
สอง
ไอ้สองลูกแล้ว
ขายทิมๆก็ได้7,000อยู่เด้ล่ะ
เออเพิ่นมา
บัดนี้ก็ลูกมันหันก็สิบ่ได้อยู่3,000บ่แม่มันก็สิบ่ได้บ่11,000 12,000คือคันว่า
โอ้โคมแม่ลูก
เออยังขี้ไล่ก็สิบ่ได้บ่ยังขี้ไล่ก็ เออแม่ลูกก็หมื่นหน่อยๆนึงก็ขายอันนี้หยังเว้ยเป็นเว้าสาธุผู้ค้าก็บ่ดูถูกเงินดอก
เอ อ <laughs>
อันเงิ
โคมแม่ลูก
นมันแห่งอันนั่นเนาะเศรษฐกิจย่ำแย่ของเฮาถือของเพิ่นแพง
อืม เออ
บัดนี้ก็เลยให้เฒ่าคำนายสั่งหญ้ามาให้เอื้อยในดูว่าซั่นเพิ่นก็สั่งมาห้วย บอกบักซ้ายไปไถให้ ไปไถแล้วว่าสิมาหว่านบัดนี้พอดีฝนงาดมันบ่เป็นหยังโน่นหั่นน่ะ
อืม
บอกมันมาปั่นมื้อนี้ว่าพวกอันนั้นเขาเจ้าเอามาเบิ่งเฮ็ดส้วมคนพิการให้ประตูหนูตัวเส้น
บ่
มื้อนี้โอ้กูอยู่ผู้เดียวเฮ็ดจังไดน้อโอ้อยู่ผู้เดียวมันก็บ่เป็นหยังดอกมันเที่ยงแล้วมันสิบ่ายโมงแล้วซั่นดอกแล้วปล่อยหมู่ออกนี่จากบ้านมา
โอ้ ยังจะตัวงัวทั้งหมดอยู่นี่
11
11โอ้ขายเอาอยู่เพราะว่ายังเหลือหลายตัวนี่11ตัว
เอา ขายออกว่าหาได้สองหนึ่ง
โอ้เลี้ยงงัวแพดีไป ฮะ
ขายสองอันหนึ่งหั่น
ขายสองอันบักเทืองไงก็บักเทืองน้อย
อันนี้ใหญ่ตะกี้ก็ขายแต่ช่วงเฮาอัน
เออขายแล้ว
ช่วงบักอันนั้นบักใหญ่เด้หั่นบักใหญ่ก็หมู่หั่นบักใหญ่ก็ได้อยู่28อยู่
บ่ บ่โอ้นางนี่คือหางเงาดีสิวะนี่แม่นางเขาบีนี่แม่
หางยาววัดงัวซุ่มนี่
เออหางหลากดินบันหางมาเนาะ
มันได้อยู่งวงมัน อันหมู่นั้นเขาเจ้าก็บ่ถามดอกสิว่ามันเฒ่า
เขาเจ้ามาถามตัวไหน
เอาเขาเจ้าบ่ถามว่านะเดี๋ยวนี้นะว่า
บอกมาว่าเลยพ่อค้าก็ได้
อยากได้แต่งัวเถิก
โอ้ยอย่างนี้ตั้งงัวเถือก
ก็เลยว่าบ่ทันได้เศร้า
งัวแม่เจ้าของบ่มีบานขายหมดแล้วงัวผัว
เออ บ่ทันได้เศร้านมคือว่าเอาสองอันหั่นซะดอก
อืม อื
<laughs> หัวได้บัดนี้
ม
ทำบัดนี้ก็เลยหว่านหญ้าไว้บ่ได้ขายก็ยาหัวมันนั่น
โอ้เพิ่นมาทวงนางเนี่ยเตก็ลูกเต7,000เต
เออนางนั่นก็ให้แม่กับลูกหั่นลูกมันหั่นก็สิบ่ราคาว่า ห้อยวังหันเขาเจ้าก็ว่าโอ้ผมซื้อมาก็10,000เนาะซั่นดอกคันมีตัวแม่เนาะซั่น
เออ
โอ้คัน10,000ก็เอาไปแน่ก็เลยว่าบ่เอาพอหมื่นดอกคันขายกับแม่มันได้9,000ก็เลยว่า
โอ้คม
แม่มันก็บ่หลายดอกก็สิหมื่นกว่าบาทก็เลยว่าอย่างนี้เนาะ
แต่มันยังบ่ได้กันอยู่
บัดนี้ตู้สมคิดนะครับเขาเจ้ามา เราซื้อดอก
<laughs>
โอ้ยก็เลยว่าตู้คิดเอ้ยซั่นดอก คือปานนี้ข่อยก็เสียไว้ซะก่อน
โอ้คมละ7,000
เออข่อยบ่เคยเห็น้ดอกสมัยแตะกี้มันยังอยู่
โอ <laughs> งัวคมละ7,000พี่น้องเอ
สมัยตะกี้
้ ยแม่ยายหนูม่วนแล้วก็เลยบ่ขาย
สมัยตะกี้เคยอยู่บัดนี้อยากได้แม่นางสองอันเอาแม่
อืม เออ
บ่ขายหลายดอกเอาตัวละสองเท่านั้นแหละ
อืมอืมอืม้
โอ ยผมผูกคอตายแล้วว่าซั่นว่า <laughs> พ่อค่ะ
คมละหมื่นเพิ่นซื้อบ่ได้พ่อค้า
เออ
คมละ7,000ได้อยู่เนี่ย
เออ
โอ้ถือคักลงงัวเฮาเนาะ
ไว้ถือไปหยังเนื้อก็บ่ลงกิโลละ100เด้อ280บ่ขาดจักเทื่อ
ว่า โอ้
เนื้อหั่นน่ะ
อืม
บัดนี้ก็เลยว่า
เป็นซั่นละ
อดเอา หว่านหญ้าถิ่มไว้
ชีวิตคนเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ยซุมื้อนี้วิกฤตหลายเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
เออ เฮาบ่มีแนวเห็นเนาะ
เออสองสามคอกซุมื้อนี้ในบ้านลุงอ้วนนี่มีแต่ เพิ่นสิขายยกคอกได้ผู้ใดก็ได้แม่หนูนวลบ่จะขายยกคอกน้ำเพิ่นบ่
อยากยกอยู่แต่ว่าเขาเจ้าบ่ให้ยกอยู่ดีอย่างน้อยๆเขาเจ้าก็บ่ให้พอ80,000
บ่
เออ
12ตัวเนี่ย
11ตัว
11ตัวเนี่ย
เออ
โอ้
คันธรรมดาเขาขายทิมคิดเฉลี่ยเฉลี่ยละ12,000นี่เบิดนี่11 ตัวไม่
เออ 120,000
ยกไปเลย
เออ
บัดนี้ผู้เอา
มันบ่ได้ป่ะเนี่ย
บ่ผู้เอาเขาเจ้าว่าโอ้
11ตัวบ่ฮอด80,000
ตัวละ7,000 8,000
โอ้ก็เลยขายบ่ได้
บ่ได้
จะขายเพราะตายแล้วยกนี่แต่ว่าขายบ่ได้ <laughs> ก็เลยจำใจเลี้ยงอยู่ดี
เอ
โอ
อ้
ยพี่น้องนี่ราคางัว
หมองฟาร์มเฮาก็มีเฮาย่านน้ำคนเจ็บคนเป็นคันธรรมดาเฮ้ยซ้ำนี่เฮาบ่ได้ย่านดอก
เอ อ นี่พี่น้องเอ้ยงัวละตัวละ 7,000เนี่ย7,000
เลยว่า
7,000 7,000
แต่ว่าทางเพิ่นก็ว่าถือกว่านี้
เออ ตัวใดมีลูกเพิ่นก็ว่าให้ 9,000 9,000ก็จะขายสมบัติเจ้าของโคมหนึ่ง
บ่แล้ว
โอ้ยหนอ
บ่ได้ยินบ่
ราคางัวนี่
คิดทิมแม่นี่เนาะ วางช่วงหนึงธรรมดานี่เขาให้11,000ก็ยังบ่ขายอยากได้หมื่นอยากได้15,000บ่มันไม่ได้ออกลูก
เออเดี๋ยวนี้บ่ได้ เออมัน เออ
อันนี้ก็เลยว่าเออบ่ขายก็ยาหัวมันถาขายลูกมันเอา
เออ
ตัวละ5-6,000เอา
โอ้บัดแฮงตกไกลบัดนี้
ออกมาผัดเป็นตัวเถือกมาบ่ได้โดนได้ขนาดถ้ามันเกี่ยวเข่าบ่มันก็สิได้5,000เนี่ยนะ
อืม โอ้เอาอดเอาซะก่อนจังน้อยได้เกี่ยวข้าวดอกันมีหญ้าให้กินอยู่หรอก
ไม่ก็ยังว่า
ใครอยู่ยังมีหม่องมาแอบมาซ่อนอยู่เนี่ย
เอาพูดแล้วคันแม่น มันบ่ได้กินยาก็ปล่อยไปพูดละโค้งพูดละไปฮอดมองแว่ไปเบิ่งอันหน้าเท่าดวงเจ้าพุ่นน่ะว่านเขา
เออ เออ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  งัวเรายัง11ตัวพี่น้องไอ้งัวแม่นวล
ปีนี้พ่อใหญ่เล็กเราบ่มีงัวเรามีงัวแม่กับลูกหนึงจ้าเล็กหั่น
เออ ว่า เราขายเบิดแล้วบ่
เอ้ยเราขายเบิดแล้วเราบ่ขายตั้งแต่แม่กับลูก
เออ
แต่ว่าหมู่นี่ไปเห็นบ่ได้ตัวหนึงหั่นแล่นแต่น้ำหมู่
เก็บพันภาพบรรยากาศช่วงบ่ายพี่น้องเอ้ยลุงอ้วนมาหา
เป็น
เลาะเปิดราคางัวราคาควายน้ำทงน้ำทายพี่น้องผู้เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
ตู้ใบนี่เราก็คันเป็นงัวเธอเพิ่นก็เอานั่นแหละ
มาเลยคุยกับแม่ยายหนู
อันนี้ นี่ให้ 6,000นี่
ตั้งบ้านน้องหอยเอาไปละ
ให้6,000บัดนี้
เออ
มันเป็นงัวแม่เนาะสำหรับพ่อค้าเขาก็บ่อยากได้
เออ ขายเลยตั้งงัวเถิกน้อย
เออ
เขย่าไปเขาเคียง
คันเป็นงัวผูไปแล้ว7,000
เออ
แล้วว่างัวแม่ก็ขายกินได้ตัว
ขายยกเราก็จะขายอยู่ดอก ย้อนว่า ผู้หนึ่งบ่สำบายผู้หนึ่งก็อยากมาเลี้ยงง่วงสิล่ะพี่น้องเอ้ย
ไปที่ผู้นึงก็ไปหาหมออีกผู้น้องมาเฝ้า
เออ มันก็เลยบ่ได้ราคากันแล้วก็เลยบ่ทันขาย เราว่ากันขายเบิดนี่ก็บ่ได้เพราะ80,000มันราคาบ่ให้ฮอด80,000ว่าซั่น
ไม่ของมาเก็บก็ยังจักโตงัวเก็บโตพ่อใหญ่โก้มาให้40,000พ่อค้าให้30,000
เออ เออ
เขาหำผู้อ่าวเพิ่นไปให้ร้าน
เออ
35,000โทรหาพ่อลุงมาเบิงพ่อลุงมาเบิงได้ตัวหลานไว้ถือตัวละจักพันละใกล้สิเบิดราคากิน
<laughs>
ขายนี่นะ
ราคางัวเป็นตาน่าตกใจพี่น้องเอ้ยคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายซุมื้อนี่
อัน
เกษตรกร
คันสั้นกับว่าได้ยากได้หญ้ามันบ่เกิดปีนี้นะหญ้า6
อืม
โลมาหว่านไว้หั่นเนาะ4 ไร่ โอ้ยผักอีตูหมา
เราเลี้ยงงัวมาจากว่าจักปีแล้วมีหนูนี่
ไม่
เราเลี้ยงแต่งัวขาว แต่แม่นเราบ่ขายนี่โอ้ยไม่มองไว้
ตะกี้มันเป็นสีนวลเนาะ
เออ
ตะกี้มันคุ้ยมันบ่มาอยู่น้ำยายหนูมันคุ้ย
เออ เออเลี้ยงแต่กี้เราเลี้ยงควายบัดแล้วมาเปลี่ยนเลี้ยงงัว
คันสั้นเมียพ่อค้าใบว่าโอ้ยข้อยได้เห็นแต่เจ้าเลี้ยงงัวเนาะบ่เลี้ยงจังไดเฮาบ่มีแนวเฮ็ดเนาะ
เออ
ยางก็บ่มีหยังก็บ่มีพอได้จอบ
มันตกมาปีสองปีสามปีมันนี่ราคางัวตก
ให้ช่วงมันบ่ตก
อืม
เฮ้ยบ่เคยขายงัวแม่นั่ง60,000เฮาก็ได้ขายเด้
เออ
ช่วงมันแพงเฮาบ่อยากขายปานใดก็เอาอันผู้อยากได้ผู้มักนะ
อืมสมใจเราจะขายยกคอกเบิดเลยเราว่าอยู่นี่11ตัวเนี่ย
เออ อันนี้คันเว้าแล้วช่วงนี้
11ตัวคันแม่นในราคาแสนเราปล่อยรถได้ขายบ่คันแสนหนึงอะ
เออขาย ธรรมดาคิดถิ่มๆ มันบ่ มันสิได้ 120,000
ว่าคันได้ 90,000 นี่แสนนี่ขายรถบ่นี่ เก้าก็ขายบ่
บ่
<laughs>
เขาบ่ขายเลย
เออ
แต่ว่าหม่องอื่นถืกกว่านี้ โอ้
เออ
ไปซื้อโลดซั่นดอกว่า
เราว่าพ่อค้ามาให้หลุด 80,000 พี่น้องเอ้ย งัว 11 ตัวเราก็เลยบ่ขาย
เขาเจ้าว่าได้
เขาว่าคันได้ 100,000 นี่มาเอารถ เอา 10 ล้อมาใส่รถแล้วว่า
ได้แพงเลย
งัวเรามีแต่งัวใหญ่เนาะ งัวน้อยมีจักตัวนี่ งัวน้อยมีสองตัวบ่
เออ
นี่งัวน้อยเหลือสองตัวนี่ นี่
อันซุมนั้นก็มันได้
สองตัวก็ว่าเป็น 4-5 เดือนแล้วบ่นี่
ซุมมันได้น้องแล้ว เออ
เออ แม่น
มัน 4-5 เดือนแล้ว มันจักเดือนแล้วบ่ได้ขาย มันก็เดือนมกรากุมภามันได้หลายเดือน
งัวผู้น้อยเราขายเบิดแล้ว บักเถิกใหญ่เราก็ขายออกแล้ว พอคุ้มฝูง ขาย 26,000 เด้อบักเถิกใหญ่อะ โอ้ เราฮ้อง 30,000 ได้ขาย 26,000
มันบ่ทันได้ใหญ่เท่าอ้ายมันเด้
เออ
แต่ว่ามันลูกคนละพ่อเนาะ อ้ายมันได้ 28 อยู่ ทีแรกว่าเฮาบ่รู้ 30 ผู้อ้าย พอลุงปู่ว่า เออ พอ 28 ก็ขายโลด ก็เลยฟังความอ้ายก็เลยขาย ถึงมันขาทกก็สิได้ขายอ้ายนั่นน่ะ อ้ายน้อยมันบ่ทกแล้ว เซิงบ่ทันได้เก่งแม่นบ่
คันงัวราคาถืกงัวมาขาทก
เออ บัดนี้อัน
<laughs> พ่อค้ามันก็เลยตัวนี้เนี่ย
บัดนี้อ้าย 26,000 หั่น โอ้ ผู้หนึ่งบ่ปากเลย
เออ
ผู้หนึ่งว่า โอ้ย มาไปขายงัวซอยผมแหน่ ว่าซั่นว่า
แต่ว่าคันผู้เสียไปเลี้ยงนี่ พอเลี้ยงนี่เด้ น้องงัวเนาะ วางราคาวางย่ายอยากได้หวา กันวางแสนก็สิบ่ฮ้องพานก็บ่หลุดให้เขาเจ้าเลยหวา สิผู้เด็กเอาไปเลี้ยง
พอเลี้ยงอยู่
เออ
คัน
มีแต่งัวแม่เบิด มีงัวผู้น้อยตัวเดียวตัวนี่นี่
ผู้น้อยสอง
ฮะ ผู้น้อยสองบ่ นี่ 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 มีงัวผู้น้อยสองตัวพี่น้อง มันมีแต่งัวแม่เบิดทุกตัว
แต่ว่าซ้ำถืกคักแล้ว
ฮะ
คันวางแสนซ้ำถืกแล้ว
อ๋อ
ว่าเฮาว่าก็เลยปล่อยไป
แต่พี่น้องเพิ่นอยากเอาไปยกคอกไปเข้าฟอกเข้าฟาร์มไปเลี้ยงให้ผู้เพิ่นมีที่มีทางมีเงิน มีทุนมีฮอนก็สิบ่ปล่อยเพิ่นโลดหวา แต่เพิ่นอยากต่ออยากลองอยู่เด้ 100,000 ก็ได้
คันอยากต่อนี่ ของยายสันยังหลายปานใด
ฮะ
อยากต่อนี่ เฮาว่าคิดเฉลี่ยเฉลี่ยทิมๆ ถึงน้อยใหญ่สองอันนี่ก็คิดตัวละ 3,000
เออ
มันบ่หลุด 120,000 ก็เลยว่า
เออ โอ้ ฮ้องหม่องขายแล้ว
สิเป็นแม่นางแม่ม่านแม่นบ่
เออ
อีนี่ก็เซิงแล้วจักสิติดบ่ติดตัวขายไปหั่นล่ะ
โอ้
เพราะว่ามันงัว มีงัวผู้มันลอย มันบ่ได้ลอยตั้งแต่สองอันหั่น อีแม่นั่นก็ย่านลอยอยู่ ขายลูกบ่มีจากหั่น เพราะว่ามันส่งเป็นเหลี่ยมมองๆ นะ
เออ
ก็เลยว่า โอ้ย บัดนี้ก็เลย
โอ้ งัว 11 ตัวเตี้ย
บัดนี้ก็เล่นนำหญ้าลงไว้
แท้ขายแล้วแท้อยากเอาไปควายมาเลี้ยง อยากมาเลี้ยงมาคือปล่อยแล้วเศร้าเลยบัดนี้
เพราะว่าควายเคยเลี้ยงเดี๋ยวตูนมัน
<laughs> เออ
หน้าเฮา เฮาบ่มีสามีหยัง เฮาเลี้ยงบ่ได้ควายเด้ เออ ได้ควายฟรี คันซั่นสิขาย เออ ขายแล้วก็มาเป็น
ไอ้ตัวมันไม่มีหม่องนอนน้ำเตี้ย อันงัวเพิ่นนี่นอนตากแดดเสยเด้เนาะ
ควายนี่มันฮู้ ควายเหียมาอยู่ 2 ปี 3 ปีได้ลูกสองตัว
ควายเฮาก็ใช้แรงงาน เคยได้อยู่ได้กินนำมันเนาะ มัน
บ่ได้ไถใส่
ไถไฮ่ไถนาให้เขาเฮ็ดนาให้กิน
เออ บ่ได้ไถ แต่ว่ามันฮู้ บาดนี้ประกาศใส่ ผู้ใดมาเบิ่งก็บ่แม่นควายเจ้าของ บ่มาเอา
อ๋อ ได้ควายฟรีเหรอ
อยู่ 3 ปีพุ้นน่ะ เออ ควายฟรี
โอ้ แม่หนึ่ง มาค้ำมาคูณให้
ควายฟรีแม่หนึ่ง พ่อตู้สมพงษ์พันได้ตายเนาะ เอามาเลี้ยงนามีภาพ แต่กี้เพิ่นเป็นนาเหียเนาะ ควายอยู่คอกก็มีต่างหาก ควายตู้หนูหั่นน่ะ มาแล้วจังได๋เข้าบ้านนำกันเลย ประกาศ ตู้หนูบอกเพิ่นมาเอาเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านหำ เราก็เป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะ บอกบ้านใดมาเบิ่งก็บ่แม่นควายเจ้าของ บ่เอา ได้ลูกสองตัว ก็สิขายปีนั้นมันพาหมู่แล่น แต่กี้ไปนี่มันมีแต่ทามพู้นเนาะ ไปได้พู้นแล้ว คุยหลังเหล็กนำพวกควายตู้กล้วยพู้นแล้ว ตู้หนูเราก็ขี่รถลัดพู้นแหละ ทางหนองแอก ผู้เฮาก็ไปนำควาย ควายมันแล่นเนาะ ว้าย ใจหายแล้ว ขายแม่นเบิด
<laughs>
วันนี้มาเป็นงัวก็ยังว่า ฮู้ งัวก็เป็นควาย
เลี้ยงงัวก็ฮู้คือกัน
เอาแม่เดียวนี่ ซุมนี้สิแล่นนำก้นกันเลยหั่นน่ะ คันบ่มีของคนเอา มึงบ่มาก็อย่า
ให้แม่นละบ่ราคาบ่ถืกก็สิไปอยากขายหรอกเนาะยาย เบิ่งแล้ว
ขายคือเก่า
บ่ มันยากนำความยาก ความเมื่อย ความเจ้าของบ่มีคนเลี้ยงเนาะ
เออ คันน้องมาอยู่นั่นก็สิให้เขาเลี้ยง บ่เขาอยู่หั่นน่ะ เขาอยู่อันนั้น แต่ว่าอ้ายนี่คือซุ่งดีซุ่งบ้า
<laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย
บัดนี้ทั้งน้องก็ไปหาหมอ
เอา พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ลุงอ้วนก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้ล่ะ มาแวะเล่นนำแม่หนูทางบ้านหนองหอย หมู่ 8 ตำบลนาหนัง โพนพิสัย หนองคาย แล้วเลี้ยงงัวอยู่ท่งอยู่ทามนี่ล่ะ พี่อยู่ทางส่งบ้านหนองแอก บ้านตำบลผือพี่
มาพักตัวนี้แล้วก็ออก
เออ แล้วว่าคันอยากขายก็สิวาง 100,000 นี่ เอา 10 ล้อมาใส่ไปโลดแล้วว่า ยกออกเบิด บ่จ่งไว้จักตัว ควายก็บ่มาเลี้ยงอีก
บ่
เออ เมื่อยเนาะ ยากนำผู้หนึ่งบ่สิอยู่ดีมีแฮง ซ้ำป่วยอยู่พุ้นน่ะ
แค่นี้ก็ยังว่า โอ้
แต่ว่างัวเถิกบ่มีจักตัว โอ้ มีงัวเถิกน้อยสองตัวนั่นน่ะ 4 เดือน 5 เดือนแล้ว งองแงงแงกอยู่
อันมื้อนี้มันสิไปอยู่บ่ ว่าซั่นว่า ไป บ่ไปเฮ็ดจั่งใด เอาไว้หั่นมันก็ตำกันเนาะ สิเอาไว้คอกอันทวีโนนเตพุ้นเด้ มื้อนี้ โอ้ คอกเข้าบ้านเด้นี่
เราขายออกเบิดแล้ว งัวเถิกใหญ่เราพอคุ้มฝูง เหลือแต่แม่นาง แม่คอก แม่หลัก แล้วก็แม่หยังล่ะ แม่โคม เนี่ย พ่อค้าเพิ่นสิมาเอาโคมละ ตัวละ 7,000 7,000 7,000 แล้วก็เลยบ่ทันขายนี่พี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้ 7,000 ติพ่อค้าเพิ่นว่า โอ้ เออ เอา เอา เอา
แม่นั่นก็มีลูกแม่นั่นก็ เออ นั่นก็ให้ 7,000 เถอะ
<laughs> พ่อค้าเพิ่นสิมาเอาไปเลี้ยงไปหาทุนหากำไรต่อพี่น้องนี่ นี่แม่ละ 7,000 นี่ พ่อค้าเพิ่นมาเบิ่งแล้วก็เลยบ่ทันขาย เหลือ 11 ตัว บัดนี้เราสิยกอีกเบิดละ วาง 100,000 เนี่ยมาเอาโลดแล้วว่า เอาฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงอ้วนบ้านนานำเนี่ย เป็นกำลังแรงใจพี่น้องคนทำงานใช้แรงงาน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศพี่น้อง ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง หาเงินหมานเงิน หาคำหมานคำเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณสำหรับผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปของลุงอ้วนบ้านนาโดยตลอดก็ได้ เอาแม่หนู ขอบคุณหลายเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอ้ ผู้สิได้ขายงัวไว้ดอกกันว่า 100,000 นี่
อ้วนยังจักโต
<laughs>